สนับสนุนเพื่อพัฒนาคุณภาพการบริการ สุขภาพให้ยิ่งดีขึ้นทุกวัน โรงพยาบาลมีมาตรฐาน เกิดจากการร่วมพัฒนา เพื่อความปลอดภัยของทุกคน สนับสนุนเพื่อพัฒนา ส่งเสริมให้ดีขึ้นไป ประชาชนไว้วางใจในทุกด้าน ระบบงานดีมีมาตรฐานคือความต้องการ
Visual Color Code Early Warning Sign ทำไมทางโรงพยาบาลหริภุญชัยเมโมเรียลจึงเลือกทำงานคุณภาพทางด้านนี้ และจะมีกระบวนการทำงานอย่างไร และได้ผลลัพธ์ที่ดีในแบบไหน ตามมิ้นมาชมกันเลยค่ะ
สถานพยาบาล ให้ดีมีมาตรฐานเพื่อคนไทย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์ อาจารย์คะหนูอยากทราบว่าผลงานเด่นชิ้นนี้อะค่ะ มีจุดเป้าหมายอะไรคะ
อันนี้เป็นผลงานที่เราเรียกว่า Visual Color Code Early Warning Sign นะครับ วัตถุประสงค์ของการใช้ผลงานนี้มันคือนวัตกรรมการใช้ Vital Sign ในการดูแลผู้ป่วย
ค่ะ
ซึ่งเราพบว่าในโรงพยาบาลของเราเนี่ยมีอุบัติการณ์การย้ายลง ไอ ซี ยู โดยไม่ได้วางแผนเพิ่มมากขึ้น ซึ่งเมื่อเราวิเคราะห์ปัญหาไปลึกๆเนี่ยพบเกิดจากการขาดการเฝ้าระวังการดูแลผู้ป่วยที่เกิดขึ้นก่อนเข้าสู่ภาวะวิกฤตทำให้ช่วยเหลือผู้ป่วยได้ไม่ทันท่วงทีครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
เมื่อ ครับเมื่อศึกษาในเอกสารนะครับ
ค่ะ
เราเคยมา รับการเรียนรู้จากแลกเปลี่ยนเรียนรู้การอบรมโดยอาจารย์อนุวัฒน์นะครับ
ค่ะ
แกบอกว่าในการดูแลผู้ป่วยเนี่ยครับควรจะต้องมีการรับรู้ ก่อนที่ผู้ป่วยจะสายเกินไป
ก่อนจะสายเกินแก
เพราะว่ายกตัวอย่างเช่น
้
ถ้าคนไข้นอนอยู่บนวอร์ดนะครับ แล้วก็มีการอาการทรุดลง จะต้องใส่ทิ้วหรือทำการช่วยชีวิตบนวอร์ดเนี่ยมันอยู่ในสภาวะที่ไม่เหมาะสม
ค่ะ ค่ะ
และก็เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานก็ปราศจากทักษะทำให้การแก้ไขปัญหาคนไข้เนี่ยไม่ได้ผล แล้วก็อาจจะทำให้คนไข้เสียชีวิต
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราควรจะต้องสามารถรับรู้การเปลี่ยนแปลงอาการของคนไข้ได้อย่างรวดเร็วขึ้น
อืม อ๋อก็คือเราจะมีสัญญาณบอกก่อนว่าคนไข้ก่อนถึง
ครับ
อ่า อาการที่มันจะสายเกินแก้ เราจะมีสัญญาณเตือนก่อนใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อค่ะ แล้วขั้นตอนล่ะคะอาจารย์ขาขั้นตอนกระบวนการน่ะค่ะ
ครับ ครับ ในการกระบวนการนะครับ เราก็ไปศึกษาในวรรณกรรมนะครับ วรรณกรรมว่าในการใช้สัญญาณเตือนวิกฤตเนี่ยเขามีการใช้อะไรกันบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็ปรากฏว่ามีการใช้สิ่งที่เรียกว่าเป็น early warning sign นะครับ
ค่ะ
ซึ่งคอนเซปต์ของการใช้ early warning sign เนี่ยก็คือการดูสัญญาณชีพ และนำมา ทำเป็นสกอร์นะครับสกอร์ที่เขาเรียกว่าเป็น
อ๋อค่ะ
early warning sign score หรือ MEWS score นะครับ ซึ่งสกอร์นี้นะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงตามระดับสัญญาณชีพของผู้ป่วย เช่น ถ้าสัญญาณชีพปกติดี สกอร์คือ ศูนย์ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงก็จะเป็นสกอร์หนึ่ง
อา
เปลี่ยนแปลงมากขึ้นก็เป็น สอง เข้าถึงวิกฤตก็เป็น สาม
อันนี้คือเราจะรู้ได้ยังไงอะคะ
ครับ
คือเราจะมีเครื่องติดตั้งไว้เหรอคะอาจารย์
เอ่อเราจะมีการดูแลผู้ป่วยคือการประเมินผู้ป่วยนะครับ ซึ่งในการปฏิบัติงานประจำวันบนวอร์ดเนี่ย
อ๋อ
การใช้ score card อันนี้นะครับ มันจะต้องมีการมีการปฏิบัติการ สอง ขั้นตอน ก็คือว่าอันที่ หนึ่ง ก็คือจะต้องไปวัด vital sign ผู้ป่วย
ค่ะ
อันที่ สอง มาเปรียบเทียบกับ score card
อืม
ซึ่งในการปฏิบัติเนี่ยเจ้าหน้าที่พยาบาลก็จะติด score card หรือ score table เนี่ยไว้ที่เคาน์เตอร์พยาบาล
อืมค่ะ
แล้วก็เอาคะแนนนะครับมารวบรวมคะแนนว่าได้คะแนนมากน้อยแค่ไหน
อ๋อ
และกำหนด criteria ในการตอบสนอง
ค่ะ
ว่าถ้าสกอร์สูงจะตอบสนองยังไง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสกอร์หกจะมีการออกโค้ดที่เขาเรียกว่า rapid response มาช่วยเหลือผู้ป่วยบนวอร์ดครับ แต่จากการใช้การใช้
อืม
table แบบนี้นะครับในการปฏิบัติงานจริง พบว่ามันมีขั้นตอนยุ่งยากครับ
ค่ะ
จะต้องทำเป็น สอง ขั้นตอน เพราะฉะนั้นเราก็เลยมาออกแบบนวัตกรรมขึ้นใหม่ โดยที่ว่าเราจะเอาคะแนนทั้งหมดนี้นะครับมาผนวกเข้าไปในแบบ Vital Sign Sheet
ค่ะ
โดยกำหนดสีนะครับ สีว่าสีเขียวคือสกอร์ศูนย์ สีเหลืองคือ หนึ่ง สีแดงคือสกอร์สอง
อ๋อ
และในการ plot vital sign หรือสัญญาณชีพของคนไข้ เราก็จะพยายามพลอตให้แยกออกจากกัน เช่น temp กับ pulse แล้วก็พลอตตรงนี้นะครับ แต่ บี พี เราแยกออกมาให้เห็นชัดเจนขึ้นเพราะว่าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอาการของผู้ป่วยก็จะเห็นชัดเจนขึ้นนะครับ
ค่ะ
แต่การรวบรวมคะแนนเราก็กำหนดการอ่า response คือการตอบสนองครับว่าถ้าสกอร์ศูนย์ถึงหนึ่งเนี่ยตอบสนองปกติธรรมดาคือไปดู
ค่ะ อื ม
vital sign ของคนไข้เนี่ยทุก สี่ชั่วโมงแต่ถ้าหากว่าสกอร์เพิ่มขึ้นมาหนึ่งนะครับอ่าสกอร์เพิ่มขึ้นจาก
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์จุดหนึ่ง เป็น สอง จะต้องไปดูคนไข้เร็วขึ้น เช่น ไป vital sign ทุก
อืม
หนึ่ง ชั่วโมง ถ้าสกอร์เพิ่มขึ้นไป
ค่ะ
สอง เราเพิ่มให้เร็วขึ้นทุกครึ่งชั่วโมง
ก็คือแบบนี้คือค่ะ
มีการตอบสนองต่อต่อแพทย์และต่อพยาบาลเวรเพื่อให้มีการตามแพทย์มาประเมินการรักษาและปรับแผนการรักษาครับ
โอเคค่ะอาจารย์ค่ะ แล้วผลลัพธ์หลังจากที่
ครับ
ได้ทำตรงจุดนี้ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างคะ
ผลลัพธ์จากการใช้ Color Code Early Warning Sign เนี่ยนะครับ เราพบว่าเป้าประสงค์ที่เราต้องการคือลดอุบัติการ Unplanned ไอ ซี ยู นะครับ เราพบว่าสามารถลด Unplanned ไอ ซี ยู ได้อย่างมากนะครับ ไม่ต้องออกโค้ด อาร์ อาร์ บนวอร์ด แล้วก็ไม่มีการทำ
ค่ะ
ซี พี อาร์ บนวอร์ดเลยครับ
อืม ก็หมายถึงว่าสามารถช่วยเหลือผู้ป่วยได้
ได้รวดเร็วขึ้น
รวดเร็วแล้วก็ทันท่วงทีใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ทันท่วงทีครับและเราใช้ Vital Sign เนี่ยนะครับ กับคนไข้ทุกรายบนวอร์ด
อื
นะครับ รวมถึงคนไข้ที่เข้ามาณจุดแรกรับที่เข้ามาที่
ม
ไอ ซี ยู เข้ามาเออขอโทษเข้ามาที่ อี อาร์ นะครับ หรือที่ โอ พี ดี ในการดูแลคนไข้ด้วยครับ
อ๋อก็คือไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นคนไข้ ไอ ซี ยู เท่านั้นคือคนไข้ปกติ
ใช่ครับ คนไข้ปกติทั่วไปใช้นี่กับทุกรายเลยครับ
เราก็ใช้ด้วยอ๋อค่ะ
เพราะว่ามันทำให้เราประเมินคนไข้ได้รวดเร็วขึ้นใกล้ชิด
ค่ะ
คนไข้ปลอดภัยครับ
ค่ะ วันนี้นะคะก็ทำให้เรานะคะได้รู้จักค่ะ Visual Color Code Early Warning Sign มากขึ้น ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับขอบพระคุณครับ
จะขอขับเคลื่อนคุณภาพอยู่เคียงข้างกัน สร้างสรรค์บันดาล วัฒนธรรมองค์กร